พี่ประทับใจโค้ชติ้วมากนะคะ คือในสิ่งที่ความที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ตรงไปตรงมา แล้วก็คือจริงใจอ่ะคือ ในสิ่งที่โค้ชทำเนี่ยไม่มีรูปแบบแต่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเราก็ทึ่งในสิ่งที่เป็นตรงนี้มากๆอะค่ะ
ก็ถ้ามางานเนี่ยวันนี้ถือเป็นครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ คือก็มาฟังซ้ำแล้วก็คิดว่าจะได้อะไรเพิ่มจากโค้ชทุกๆคน นะคะ คิดว่ามันมีประโยชน์ นะคะ ถึงมา ประทับใจถ้าถามจริงๆอ่ะประทับใจทุกคน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง เพราะคิดว่ามาแล้วเราได้ประโยชน์ถึงแม้ว่า อาจจะเป็นเพียงแค่เพียงบางเสี้ยวของคอร์สที่เราจะ เรียนในวันจริง
ค่ะ วันนี้นะคะ มาครั้งแรกนะคะ แต่ประทับใจโค้ชต้อมมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งเป็นผู้ที่ให้จริง ๆ เลยค่ะแล้วเพราะว่า คือต้องการในสิ่งที่ว่า คือเราอะต้องการให้อยู่แล้ว แต่ว่ามาเจอโค้ชต้อมเนี่ยเขายิ่งเป็นผู้ให้มากกว่าเราอีก
เจอนะเจอคอร์สนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ PRA จัดวันนี้ได้ความรู้มาก แล้วก็คอร์สของอาจารย์โดโดนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์กลุ่มแรกที่มาเรียนนะคะ พอเรียนแล้วเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็คือทำธุรกิจก็คือพานักลงทุนชาวจีนมาซื้ออสังหาในไทยค่ะ ก่อนหน้านี้นี่ไม่เคยรู้ว่าทำอย่างนี้ได้นะคะ ตอนนี้เรารู้ว่าทำอย่างถูกต้องอย่างไรนะคะ แล้วก็ได้ขยายธุรกิจไปที่เมืองจีนอย่างมากมายเลยค่ะต้องขอบคุณอาจารย์โดโดและก็ PRA มากๆค่ะ ที่ให้โอกาสให้เราเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ ที่มาเรียนกับโค้ชเต๊ะนะครับ ก็จะได้รู้ถึงแบบ ข้อเสี่ยงนะครับ เพราะว่าสมัยเนี้ยผมมองว่าสัมมนาเนี่ย มันเยอะนะครับ แต่ว่า กูรูก็เยอะ แต่อันเนี้ยกูรูของแท้เพราะว่าทำได้จริงแล้วก็เรียนแล้วก็ประสบผลที่ดีจริง ๆนะครับ อยากเชิญชวนทุกคนมานะครับ เพราะว่าความรู้สำคัญที่สุดการข่าวสำคัญที่สุดประมาณนี้ครับผม
ก็จากที่เคยไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์กรมบังคับคดี ก็ทำให้เราได้มีมุมมองความรู้กว้างขึ้น ทำให้แบบเหมือนได้มีช่องทางที่จะเอามาทำประกอบอาชีพได้เพิ่มขึ้น ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้เพิ่ม เยอะๆกันเยอะๆครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับก็เป็นการสัมมนาที่ประทับใจมากนะครับ ก็ได้เทคนิคในการประเมิน เราก็รู้ว่าราคาเหมาะสมไหมนะครับ แล้วก็เราจะ จบในแต่ละเคสยังไงเนาะ ครับ ครับ แล้วก็ผมว่าดีมากก็ได้เป็นการช่วยกันบางคนก็เดือดร้อนเนาะเราก็ได้ช่วยอะไรเงี้ยก็เรามีทุนส่วนบางคนเขามีปัญหาในช่วงชีวิตสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับก็ประทับใจมากครับก็ผมว่ามันก็เป็นงานต่อยอดธุรกิจที่ดีมากๆเลยครับ
ครับผมก็ตั้งแต่ลงคอร์สคอนโดของเสี่ยตั้งนะครับผมคอนโด100 ล้าน ก็ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ลง ตั้งแต่เรียนสัมมนาในคลาสจนกระทั่งได้ เริ่มลงมือทำ เสี่ยตั้งเขาก็ประกบให้คำปรึกษา หากเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเราตลอด บางครั้ง เราออกไปเจอสถานการณ์จริง หมายถึงว่าออกไปลงดูพื้นที่จริง ติดขัดปัญหาอะไรก็โทรหาเสี่ยตั้งเสี่ยตั้งเขาก็แนะนำให้อย่างดีสำหรับผมก็ค่อนข้างประทับใจมาก และถ้าสมมุติว่า ถ้าจะต้องเลือกเรียนคอร์สคอนโดสักคอร์สหนึ่งเนี่ยซึ่งในตลาดตอนนี้มีเยอะมาก ผมก็แนะนำคอร์สเสี่ยตั้งครับผมครับผมขอบคุณครับ
อ๋อก็ เท่าที่เรียนก็ผมเพิ่งผ่านการเรียนคอร์สของเสี่ยตั้งมานะฮะก็ จากก็เป็นคอร์สอะไรที่เรียนแล้วเข้าใจง่ายนะครับก็คิดว่าสามารถออกไป ใช้งานจริงได้นะครับก็ตอนแรกก็คิดว่าจะ มาทำตอนว่างๆแต่พอเรียนแล้วรู้สึกว่าจะสามารถ เอาจริงเอาจังกับมันได้นะฮะก็คิดว่าสามารถที่จะทำเงินกับมันได้ในเร็วๆวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะก็รู้จักกับบันมาพอสมควรนะคะ ได้มีโอกาสไปเรียนสองสามคอร์สแล้ว แล้วก็ประทับใจในตัวเด็กผู้ชายคนนี้เรียกว่าเด็กแล้วกันนะคะ ว่าหน้าเด็กมากเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถหลายด้าน แล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดี แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านโซเชียลมีเดีย ได้ยอดเยี่ยมมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นนักเรียนที่ดีของเขาแม้ว่าจะมีความรู้น้อยนะคะแต่ว่าเขาก็เต็มใจให้ความรู้กับเรา แล้วก็ให้ความเป็นกันเองพร้อมทั้งให้เรา ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากคนโบราณนะคะจะกลายเป็นคนในปัจจุบันที่ modern ขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสก็มาอุดหนุนกันได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพัชพลนะครับ มาจากระยอง ก็จากที่ไม่เคยรู้เรื่องไอทีเลย ได้มาเจอโค้ชบันเนี่ย ก็ทำให้รู้ว่าโอ้โห มันมีความรู้อะไรที่หลากหลายมาก อย่างที่เราคิดไม่ถึงเลย ซึ่งโค้ชบันเนี่ยนับได้ว่าเหมือนเป็นกูรูทางด้านนี้ อันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้ ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมกับโค้ชบันครับ กับโดยเฉพาะกับทางPRA ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มาฟังโค้ชปราดพูดนะคะก็ได้ความรู้ในการลงทุนของอสังหาริมทรัพย์เนาะเกี่ยวกับมุมมองของแบงก์ในการกู้แบงก์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะเอาไปใช้ได้
ก็ได้เรียนรู้ครับรู้จักโค้ชปากไงก็ยินดีที่รู้จักก็เรียนรู้เรื่องการทำสินเชื่อ เรื่องการมุมมองของแบงก์มุมมองของนักลงทุน ก็ได้ประโยชน์จากวันนี้มากฮะไงก็ขอบคุณมาก